สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องที่ตาม เลขดับบนล่างปู่ศรีสะเกษได้ครับผม ครับว่าหันเพิ่นดับบนล่างหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับหนึ่งไม่มาครับนี่ เลขของปูครับผมงวดว่าหัน ดับหนึ่งบนล่างครับ หมู่บ้านเก่ามาเชียร์ก็ลืมถามปูครับผมครับเดี๋ยวจะไป สอบถามปูในคลิปนี้ได้ครับพี่น้องแล้วก็ มีแจ้งข่าวครับผมเลข มาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผม ก็จะมาแล้วเด้อครับผมครับพี่น้องที่เตรียมตัวได้ครับผมเตรียมตัวเบิ้งไปน้ำกันแล้วก็ วิเคราะห์ซอยกันก็ได้ครับพี่น้องเนาะว่าเป็นไปได้ เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับ ก็ถือว่า สุดยอดครับพี่น้องเนาะสุดยอดครับผม เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดี นี่นะครับ ก็มาเชื่อ ที่เพิ่นส่งให้ได้ครับผมแต่ว่าที่ลงคลิปกับมีแค่งวดวันที่สิบหก งวดล่าสุดว่างหันครับพี่น้องเนาะเขาทั้งบนทั้งล่าง หกสามแล้วก็สามสอง งวดก้อนนั้นๆเขา สามตัวบน แล้วก็ สองตัวล่างนำ แล้วงวดถัดไปเขาตะศูนย์หาครับพี่น้องเนาะหาศูนย์ ครับ เพิ่นส่งให้มากครับผมแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องที่ ครับเบิ่ง มีหลายเซียนครับผมเนาะเพิ่นส่งมาให้ครับผม ครับก็เรียกมาลงนี่แหละครับผมสิบหกมีนานี่แหละครับ คือว่ามีหลายเซียนที่เพิ่นส่งเลขมาให้แล้วทับถมกันครับพี่น้องเนาะบ่ได้ไปค้นเบิ่งครับพ่อมาพ่อ ผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละครับผมก็เลยเอามาลงให้พี่น้องที่เบิ่งเป็นงวดแรกก็เต็มๆครับพี่น้องเนาะ ครับ เตรียมตัวได้ครับผม ครับ เร็วๆนี้ครับพี่น้องเนาะบ่แน่อาจจะต่อจากคลิปนี้นะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้ เลขมาครบบนล่างครับ เอาคลิปนี้ไปสอบถามปูครับพี่น้องเนาะยังค้างอยู่อาชุดหนึ่งก็คือเลขดับบนล่างปู่ศรีสะเกษ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปูเก่ามาแชร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ น้องอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขดับบนล่างกับปูกันเลยครับ ปูครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับ
อ่าเจริญพร
ปู ขอเวลาบ่โดนดอกปู หมู่บ้านนี่เริ่มถามเลขดับบนล่างไหมปู
อ๋อนี่กันนั่นล่ะนั่นล่ะครับบ่ได้อันนี้คือกันก็บ่ได้บอกไว้คือกัน
ครับปู เริ่มคักครับปู
อ่าดับเก้างวดนี่
งวดนี้ดับล่างอ่าดับบนล่างตัวใดกับปูครับผม
เก้าเก้า
เก้าเนาะปูเนาะ
เก้าเก้าเก้าเออ
ต้องหันหนึ่งครับผม
เออว่าหันหนึ่งตัวนี้เก้า
งวดนี้ได้เก้าลืมถามปูครับผม
เออเออเออเก้าล่ะ
เอา เก้าเด้อครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็เอาแต่ว่าตั้งแต่ปูให้มาครับผมตอนแรกปูให้เจ็ดเก้ามาเชียร์ว่ากล้าลงครับพี่น้องเนาะตอนนั้นเจ็ดดังมาก ปูก็ดับอยู่ครับผม แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ ดับหนึ่ง
อืม
หนึ่งก็เอาอยู่ หนึ่งเมษายนนี่ดับเก่าเด้อครับผม
ภายในยี่สิบห้ายี่สิบสี่งวดนี่สิผิดบ่เกินสามงวด
งวด โอ้
เลขดับนี่
ครับปู
เออ ถ้าว่ามาถ้าว่ามาอยู่หลักไอ้ถ้ามาก็มาหลักร้อยแต่สิบหน่วยนี่น้อยบ่มีเลยล่ะ
ครับผม
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเอาเป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะดับเก้าบนล่าง
เออ
ครับก็มาเชียร์กับศิลปกวนปูซ้ำนี่เด้อครับปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับสาธุกราบนมัสการครับ
อ่าคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุครับปู เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ปู่ศรีสะเกษดับ อ่า บนล่างคือเก่าเด้อครับพี่น้องเนาะดับบนล่างเก้าครับ แล้วก็มาเชื่อจะเขียนลงให้พี่น้องที่อีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางตัวเลขชุดสรุปนำกันครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็ลง คลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ลงคลิปไปแล้วครับผม สี่ตัววิเศษงวดนี้เพิ่มกับเลขดับบนล่างให้กับพี่น้องที่ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษดับบนล่าง เก้าครับผม เก้า ครับ เมื่อวานเพิ่นดับหนึ่งครับพี่น้องเนาะดับหนึ่งงวดนี้ดับเก้า ผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องครับผมตามกันต่อเลยครับพี่น้อง ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมบางหันหกสามสองสามสามสอง ครับนี่ข้อมูลสถิติครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอวันที่หนึ่งเมษายนเร็วๆนี้อาจจะมาแรงนี่ครับผมแต่ข่าวดี ครับ พ่อขุนสายสี่ครับพี่น้องสุดยอดครับ ถึงสามหกหกสามวิ่งบนสามเลขฝันพอนี่ดีครับพี่น้องเนาะ สองสามสอง ครับเลขฝันนี่คือว่าครับพี่น้องเนาะเป็นทั้งบนทั้งล่าง สามสอง พ่อขุนสายสี่ ผู้ใหญ่ให้มาเม็ดเดียวครับผมสุดยอดครับผม ครับ เดี๋ยวรอ อ่าเพิ่นจิมาอีกว่าครับพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ให้มา เต็มเต็ม อาจารย์ชมพู่เขาชุดเต็มครับพี่น้องเขาชุดเต็มคือหกสามเลยนะครับผมครับเพิ่นให้ วิ่งกับเขาครับพี่น้องเนาะ วิ่งกับเขาครับผมวิ่งล่างสามวิ่งบนสามครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ปูสามแปดเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะงวดนี้
เจ็ดสำนักปูด้วยเถอะ
หกสาม ครับแมน
เจ็ดสำนักปูรอกันนะคะท่านผู้ชม
ที่น้ำเชี่ยมาชนเนาะ
ค่ะโอ้แน่นอนเจ็ด อ้าวปูเขาอยู่ที่เท่านี่
คนให้ เป็นหลักสิบ อ่าเลขสามตัวเป็นสองหกสามโอ้ครับผม ครับ เจ็ดสำนักนี่ครับผมที่เขามาเชียร์เห็ดชนเด่นล่างน้ำเชียร์จะไปหมุนหมัว
อืม อืม
เลขล่างครับพี่น้องเนาะครับผม
เออไหลกลางนะลืม
ครับนี่ครับ
หกบ่มาเลยเนาะเถากอดกันอยู่นี่
มาครบล่างแมนประกบคู่ให้วิ่นให้หมดเลยครับพี่น้องเพราะว่าเลขมาครบล่างแค่หาตัวเอง
นี่เด้เท่าเนาะ
ครับ
เขาอยู่ดินี่
เข้าแล้วครับเลขแต้มกับเขาว่าขีดเส้นใต้ว่า
อืม โอ้ แต่ว่าต้องรอแต้มอีก
ครับ นี่ครับผมเจ็ดสำนักที่ลงไปมีนี่แหละ
อืม
เลขล่างพี่ประกายกอดคอกันมาครับผมกอดคอกันมา
อืม พี่ประกายมาขาสองหลายดิ
ครับ เสียดายเนาะ
อืม
พระอาจารย์คงชุดเต็มเพิ่นเขาเด้อครับพี่น้องนะเพิ่นให้หนึ่งกับหก
ค่ะ
ประกบสามกับศูนย์
ปูสิอยู่นี่นะเฒ่า
ครับ พระอาจารย์คง โคราช
ขาดบ่ได้แล้วค่ะปูเจ็ดสำนักเนาะ
นี่ก็เป็นเลขมาครบบนอีกชุดหนึ่งครับผมผู้ใหญ่ใจดีอันนี้บนอย่างเดียวครับเขา
ค่ะ
ครับพี่น้องเนาะเขาสามหกหกสามอยู่
เอาเท่าคือจังหวาน มีมาครบบนล่างหรือว่า
อ่ามีมีสองแบบ
เตี้ย
อ่านี่มีสองแบบ
โอ
อันนี้บนอย่างเดียวแล้วก็บนล่างอันสรุปไปแล้วเมื่อกี้นี่ก่อนนำเชียร์มา
้ อืม
ก็ร้องครับผมสามมาครับพี่น้องเนาะ สามมาหกมางวดนี้พลาดครับผมมาด้วยกัน
หลุด
<laughs> ครับรุดครับพี่น้องเนาะแต่ว่ากับเธอเด่นมาอยู่สาม อาจารย์สายบุญ ล่างเข้าสองสามครับผมเลขแต้มเพิ่นกับเข้าหา
อืม
เลขวิ่งเพิ่นเข้าสาม นี่ครับผมเลขไม่มาด้วยกันกับสุดยอด เลขบนเพิ่นเบิ้งดีๆเพิ่นแตกสามตัวเด้อครับพี่น้องนี่ เพราะว่าหลักร้อยมันมีหา
อืม
ห้าสามหกครับผม นี่ อาจารย์สายบุญปูอารมณ์ดีเลขดับเอาอยู่ครับผม
เอฟ ซี ค่ะคอมเมนต์หลากๆอยู่
ครับ เดี๋ยวรอปูกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ก็มาเชียร์เพิ่นได้ทดลองแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
เลขดับ แมน
ค่ะ
เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะ
แม่นอีหลีแต่ว่า ก็มีหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นเลขเกิดเลขดับต้องบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนค่ะ
ครับแมน
พอนำเสนอก็ผ่านอยู่บาดนี้งวดต่อไปเฮาก็บ่รู้อีกค่ะ
ครับ นี่สูตรเก้ามาเชียร์ครับผมร้อยมาลัย เข่าครับพี่น้องเนาะ
อืม
รู้สึกว่าจะประกบคู่กันงวดบางหันกับประกบคู่กันเด้
อืม
เนี่ย แต่ว่ากับบ่แน่เสมอไปครับนี่ก็ถือว่าเขาอยู่
เนาะ
ตัวเด่น นี่สูตรร้อยมาลัยจังค่อยมาว่ากันครับ สูตรร้อยมาลัย นี่เป็นพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเห็นมันเขาดีเลขเด่นพ่อรองตัวทั้งล่างเอามาประกบกับแม่ เอฟ ซี ขอนแก่นเขามาเชียร์แล้วสิพาพี่น้องเฮ็ดอีกครับ
อื ม แม่ เอฟ ซี กับ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นได้แบบนี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นเอาเลขเด่นเพิ่นถ่าเซียนแต่ละท่านเนาะ
เนี่ย นี่ครับเป็นเลขดับเซียนเขาใหญ่เอาอยู่ครับผม ดับบนเอาอยู่ นี่ครับในส่วนเลขชุดเต็มของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ ชุดเต็มของเพิ่นก็ เข่าตกกลับครับผม ห้าสามหก แล้วเพิ่นก็จับสามหกเป็นตัวร่องนะครับผมเซียนเขาใหญ่ ครับ เลขพ่อนอนนานี่รู้สึกว่าเลขในตารางเพิ่นจะเข่าดีเด้อครับผมแต่ว่าเพิ่นแยกเป็นบนเป็นล่างเนาะแยกแยกออกมันเข่าบนเข่าล่าง ครับบ่ว่าจะเป็นสามสองหรือว่าหกสาม ส่วนเลขหลักเลขเด่นเพิ่นก็เข่าดีครับ
โอ้เข้าหมดเลยดินี่
เนี่ย นี่เป็นอ่าเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นให้ล่างสาม
โอ้ อืม
ครับ พ่อนอนนา พ่อวังน้ำเขียวครับผม
โอ้ยพอ
รู้สึกว่าจะรุดสองงวดแล้วเนาะ
อืม
รุดสองงวดแล้วขึ้นบนพร้อม
ขึ้นบนหมด
ขึ้นบนหมดงวดนี้ประกบคู่หกสามพร้อมครับ นี่ก็ขึ้นบนด้วยกันครับผมนี่ให้ล่างขึ้นบนด้วยกัน
อืม
ดับล่างไม่อยู่ครับผมหน่วย พอเส้นพุ่มนี่ก็คือกันครับผม
<laughs> สามสามสำนักแล้ว
บน สามสำนักนี่ขึ้นบนหมดเลย
โอ้เอาอยู่
พ่อบางพีเอาอยู่เด้อครับผม
อืม
เอาอยู่
พอบางพี่ท่านเห็นหลุดจักเทียแล้วค่ะ
เนี่ยนี่ก็ศูนย์หานี่ดังได้ครับผมพรผู้ถอกเนาะ
ค่ะ
เอาอยู่
อันพอบางพอนนทบุรีเพิ่นหัวกระผาดงวดแรก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
พอบางพียังไม่พลาด
อูน้ำใส่ลงร่วมเนาะ
ครับลงร่วม อาจารย์แกงและยอง
โอ้
นี่ก็เป็นเสี้ยนหนึ่งที่น้ำเชี่ยวไปที่ว่าเลขชนกัน
เต็มเดียว
แต้มเดียวอาจารย์สลับกัน
อืม
นี่ลักลักหน่วยลางเป็นแม่นเด่น เขาสองอยู่ตอนมีหลายตัว
เพิ่นดักหน่วยบ่ทอ
ฮะ
เพิ่นเป็นหลักหน่วยบ่
เพิ่นมีลักหน่วยแม่นๆนำแต่ว่ามันหลายตัว
หกตัวเข้าเขาจักงวดแล้วเนี่ย
เพิ่นกับหัวก็เอามาโซ่เพิ่นว่าเขาตลอดครับแต่ต้องเบิ่งไปยาวๆนำ
อ๋อ เพราะว่าอาจารย์แก้งควายเพิ่นหลักสิบลางแหม
โอ้
แต่ก็หลายคือกันต้องอาศัย เอฟ ซี ตัดซอย
แม่น ได้ได้ครับ นี่โค้งสุดท้ายอาจารย์สายบุญ ครับ
โอ้อาจารย์
แม่น ระวังเลขตัวนี้ได้ครับผม พอให้อาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้เนาะระวัง เอาต้องขอโทษขออภัยพี่น้องซี่ครับผมกลุ่ม วี ไอ พีเพิ่น
อืม วี ไอ พี ที่แรกเพิ่นให้ตัวนี้
เพิ่น แม่น
บาดนี้ อันสักพักมามาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่นประชุมกันจังใดผู้ครับผมเพิ่นเลยให้เป็น
อืม
ให้วิ่งเจ็ดจริงๆก็มาเชียร์เขียนแล้วล่ะครับผม อีกมือต่อมาเพิ่นก็เลยขอเปลี่ยนเป็นชุดนี้
เขียนไว้แล้วค่ะ เตรียมลงแล้วบาดนี้เพิ่นไล่มาอีกว่า
แม่น
เปลี่ยนเลขเอาชุดนี้ โอ้ข้อตกเลย
เสียดาย ครับ
คือจังแม่นไอ้เลขอันลับมันแม่
อ๋อเลขลับ
เลขลับเพิ่นให้
ที่ว่าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีให้หางวดบ่
เออสี่เก้าหกกันบ่
ครับ
บานมื้อสุดท้ายเพิ่นโทรมาเพิ่นให้ อ่าสามเก้าหกนั่นแหม ถ้าถ้าตัดนั่นแหม
สามเก้าหก ครับ
เก้าหกสาม
เก้าหกสามตัวนี้ละนี่
อืมเออให้ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ให้ตัวนี้เลย แต่ว่าบ่ได้ลงเนาะ
อืมไปลงตัวนี้เพิ่นโทรมา บัดนี้
นี่ก็คือกันครับผมนี่เรื่องจริงเลยครับผม
อืม
<laughs> เสียดายนำพี่น้องที่
โอ้ยค่ะ
ถ้าเพิ่นเป็นจังซี่เดี๋ยวกลับมาเชื่อจะลงทั้งสองแผ่นเลย
ถือ เนาะ
ครับ กันไว้แล้วก็พ่อชนินครับพี่น้องเนาะชุดเต็มเข่าสามสองครับผมพ่อชนิน ครับ ที่ลงไปมือวัดหวยออกครับผม ครับพี่น้องครับผมครับคลิปนี้ก็ได้เห็นถึงเลขสรุปแล้วก็เลขดับบนล่างปู่ศรีสะเกษเด้อครับผมเลขดับบนล่างปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็เลขเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับเซียนในแน่ที่เป็นเขาเด้อครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะก็จะเผลอเด้อครับผมมีที่เด็ดมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ตลอดเด้อครับผมครับผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะมาเร็วๆนี้เด้อครับผมท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบแปดเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ